เปิดให้มันเข้ามา
จะให้มันเข้ามันต้องเข้าทางนี้
นี่ไง
เข้าได้เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้
นี่ไงขาเห็นไหม
โอ้ได้นี่หว่าเออเปิด เปิดสิเปิดสิ เปิด
เนี่ย
เออนั่นแหละ
อุ้ย
ตัวมันเปียกนะ
มันดันมาจับมือแทน
ล้วงมัน อ่ะ
เข้ามาจะทำอะไร
ไม่ทำอะไรหรอกก็ดึงขามันไว้มันก็จะหนี ดึงขามันไว้มันจะหนี เออถ้าดึงมันไว้มันจะหนี ตัวมันจะเปียกยาก ยังไง นางส้มซ่าเข้ามาแล้วในที่สุด มา สำรวจละเข้ามาสำรวจละ